สวัสดีครับเตนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนะครับโลไซกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไปกินข้าว ข้าวตัวนี้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ mbti นะครับ mbti คือว่าเรื่องเกี่ยวกับ วิเคราะห์มนุษย์ว่านิสัยเป็นยังไง type อะไร alphabet ตัวหนังสือสี่ตัวว่ายังไงอะไรอย่างนี้แต่ผมก็เคยเข้าไปเว็บไซต์แล้วก็ ตรวจแล้วแต่ว่าทุกครั้งอาจจะออกมาไม่เหมือนกัน แต่ว่าเขาตอนนี้เรียนสามวันนะครับก็เลยจะถามว่าผมเป็น mbti คืออะไรอาจจะ ถามลึกๆจะถามเขาแล้วก็อยากให้เข้าใจเหมือนกันไซก็ชอบเรื่องนี้มากนะครับ เขาที่แล้วก็อีน่าเครมอะไรไม่รู้ครับคืออาจจะหนึ่งถึงเก้าคนนี้ใส่เป็นยังไงนะครับอันนี้ผมเป็น เลขเจ็ดแต่ไซก็เลขแปดอะไรเงี้ยครับเลขเจ็ดก็ไม่ได้คิดอะไรมากชอบสนุกสนุกเลขแปดก็อาจจะคนที่ชอบ ควบคุมอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีมีมีหลายหลายหลายเรื่องนะครับแล้วเขาบอกว่าเบอร์หนึ่งหรือเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าอะไรก็เจอเพื่อนอะไรก็ คุยเรื่องนี้ตลอดแต่ว่า mbti ก็อีกอย่างหนึ่ง คนเกาหลีก็ชอบเรื่องนี้นะครับทุกคนรู้หมดแต่ผมก็อยู่ที่ไทยไม่เคยเล่นเท่าไหร่น่าสนนะนี่เรามา กินข้าวนี้นะครับ
<laughs>
ออกได้ไหมออก YouTube
ได้
ร้านนี้นะคะ
นี่ ถามว่าเรื่อง mbti คืออะไรแล้วก็ทุกคน type อะไรอะไรเงี้ยอยากรู้อ่า เอ็ม บี
mbti คืออะไร
วะ
โอ้ย
อ่า
ตอบแบบ ไม่รู้ลึกนะ ก็คือเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งของของคนที่ชื่อคาร์ลจุง ที่เขาสร้างทฤษฎีเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาของคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แบ่งคนออกเป็นสี่ตัวอักษร
อืม
ซึ่งมีศาสตร์ที่ชื่อว่าเรียกว่า mbti
อืม M คืออะไรอ่ะ B T I คืออะไรตัว ตัวหนังสือนี่จะมาจากไหนโอ้
มันไม่ใช่ครับเดี๋ยวเสริมที่เสริมที่ทรายดีกว่า
อะไรครับ
mbti เอ็ม บี มันคือชื่อคน Myers-Briggs
ใช่
อ่าแต่ว่าที่คิดเรื่องเดียวกันนั่นแหละมันไม่ได้ว่า M มันคืออะไร
อ๋อ
แต่เขามีตัวอักษรที่คิดมาซึ่งก็คือ
อันตัวแรกมันจะแบ่งเป็นคู่แต่ละ คือสี่ตัวเนี่ย
เออ
มันจะแบ่งเป็นคู่คู่ก่อน
เออ
ซึ่งเราจะเหมือนคนเราอ่ะมันจะต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งตัวแรกมันก็จะมีแบ่งเป็น introvert หรือ extrovert
อ่าฮะ
เอ่อซึ่งสมัยเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมี ambivert ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีหรอก
เออ
คนเรามันจะต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เออ
แต่ว่าอยู่แค่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์หรือมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ introvert ก็คือคนที่เหมือนชาร์จ energy
เออ
กับอ่าภายในตัวเองนะคะ
เออ
เหมือนแบบเออเหมือนแบบได้พลังงานจากเหมือนแบบถ้าอยู่คนเดียวทำอะไรด้วยตัวเองอยู่กับความคิดตัวเองเนี่ย energy มันจะเพิ่มขึ้นมาได้
เออ
แต่ถ้าคนที่เป็น extrovert อะค่ะก็คือการชาร์จ
เออ
energy จากภายนอก
เออ
อะไรเงี้ยการที่ออกไปเหมือนเสพ เอ่ออะไรข้างนอกอยู่ข้างนอกเอ่อ sensory ทั้งทั้งห้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เจอผู้คนอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่า lively ขึ้นมา อันนั้นคือการชาร์จ
อ่า
energy จากข้างนอกเรียกว่า extrovert นะคะ
อ๋อ
ส่วนอักษรตัวที่สอง
อ่า
อ่าก็จะเป็นเรื่องของ perceiving ใช่ป่ะ perceiving เนาะตัวที่สอง
ครับ
ค่ะก็จะแบ่งเป็นสองอักษรก็คือ S กับ N
อ่า
S ก็คือ sensing
อ่า
N ก็คือ อะไรนะ
Intuition
intuition เออ
เออ
sensing คืออะไร
โอเคอันนี้ไม่ต้องลึกเดี๋ยวเรียนแล้วเป็นยังไงมันลึกลึก
เอายังไม่จบเลยอะ
ลึกไปป่ะเนี่ยคนที่ฟังว่า
คู่ คู่ที่สามอะคู่คู่ที่สามก่อนที่สาม
ฮะ
เราประมวลผลว่าเรา processing มันยังไง ก็คือมี thinking เนาะอ่ากับ
processing thinking
F F คืออะไร feeling บางคนใช้ใช้ความคิดเนาะบางคนใช้ความรู้สึกอะไรอย่าง
feeling feeling
อื
เงี้ย
ม
แล้วก็จบด้วย process approach to the
approach to the world
อื
world ก็แบ่งเป็นสองอักษรก็คือ
ม อืม
judging กับ perceiving
อืม
อืม
อ่าใช่
ใช่ อันนี้คืออันนี้คร่าวๆแต่แปลว่าไปเรียนเองน่าจะดีกว่าไปดูเว็บไซต์
เออแล้วเรียนเรียนทำไม
ก็ได้รู้อ่าได้รู้การทำงานของฟังก์ชันของสมองตัวเองเพราะจริงๆมันจะมันจะลงลึกกว่านั้นมันก็จะเข้าไปดู
อ่า อ่า
cognitive function ก็คือการทำงานของ ของของเราว่าเราดึงตัวไหนฟังก์ชันตัวไหนมาใช้บ้าง
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะของในตัว mbti เนี่ยค่ะ
อ๋อเรียนเรียนแล้วดีไหมครับ
ดีมันก็รู้จักตัวเองเพิ่มขึ้น
อ๋อแล้วก็ที่อันนี้กับที่เมื่อก่อนเรียนอะไรเกี่ยวกับ
Enneagram
เอ่ออันไหนหรือคนละอย่างหรืออันไหนดีกว่ากันหรืออะไรยังไง
จริงๆมันดีทั้งคู่แต่ว่ามันคนละส่วน
เออ อ๋อ
คืออย่าง Enneagram ยอมรับว่ามันลงลึกไปเรื่องของ instinct เนาะ เรื่องของแบบสัญชาตญาณเราแล้วมันลึกกว่ามันเป็นแบบ personal กว่ามันไม่ใช่เรื่องของการทำงานของสมองอะ
อืม
อ่ะเออแต่พอมันเป็นเรื่อง mbti มันจะเป็นเรื่องของการทำงานของสมอง
อืมอืม
อืม คือมันก็จะเป็น part ที่เราไม่ได้ คือทั้งสองอันพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเห็นการทำงานของสมองกับ type ที่
อืม
type ก็คือ Enneagram นะมันก็จะแบ่งคนเป็นเก้า type เนี่ยมันก็จะดูว่ามันมาทำงานด้วยกันยังไง
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
มันก็ทำให้เราเห็นตัวเองมากขึ้นเลย
แล้ว แล้วใส่อะไรอ่ะ
เอ่อ
mbti
mbti ไซเป็น อี เอส ที พี ค่ะ
อี เอส ที พี อ๋อ
อืม ก็จะเป็น common
อ่า
common แบบ common type สุดแล้ว
อ่า
มีเยอะ เออ <laughs> มีเยอะหน่อยอ่ะแต่ของคนอื่นบ้างของคนอื่น
มีเยอะ อ๋อ แล้วก็ เป็นยังไงครับเรียนแล้ว เรียนเพื่อเรียนทำไมครับ สามวันเลยนะสามวันเลย
ก็ อย่างที่พี่ทรายพูดนั่นแหละค่ะก็เรียนเราก็จะได้เข้าใจตัวเองว่าว่าเป็นคนแบบไหน
อ๋อ
อืมนั่นแหละค่ะ
แล้วอาร์มอะไรครับเป็น
เป็น E N F P ค่ะ
E N F P อ๋อ อ๋อ
อืม
อย่าลืมขึ้นคำแปลให้ด้วยนะครับ
อ่า แล้วคุณจูนจูนอะไรครับ
ผมเป็น E N T P ครับ
อ๋อเป็นเป็นยังไงครับคือเป็นนิสัยเป็นยัง
แบบแก่
เออ
เหมือนกันเลยเหรอ
มันเป็นเหมือนพี่แดง
เออ
ใช่เหมือน Peedae
อะครับ
ตัวเองเป็นอะไรลืมได้ไงเนี่ย
อ๋อ แล้วสมมติเหมือนกันเลยอาจจะแบบสนิทกันดีไหมอะไรเงี้ยเป็นยังไงถ้าเหมือนกันแล้วจะใครเป็นใครแบบ
อ่า
อาจจะเป็นเรื่องการมองโลกหรือ process
ใกล้ๆกัน
อ่า
วิธีคิดการตัดสินใจแล้วอาจจะใกล้
ในเจอวิธีคิด
ใกล้ๆกัน
เคียงได้หรือใช้แนวทางคล้าย
อ๋อ อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยมันมันมันต่างกัน
แต่มันก็ไม่เหมือนหมดหรอก
มันมันไม่เหมือนหมด
ๆอืม แต่ผลลัพธ์อะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวทานข้าวเลย อาจจะอร่อยนะ
แค่เนี้ยเหรอ
เอาหิว
ถ่ายแค่เนี้ยถ่ายทำไมเนี่ย ฮะ
กิมจิจิเกอีกแล้ว
ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะอยากได้เปรี้ยวๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่เปรี้ยวอ่ะพี่แด
เหรอ
ขอโค้กขวดหนึ่ง
โอ้
น้ำแข็งสด
กินกินกินน้ำอะไร